ครับสวัสดีครับมื้อนี้ พบกันในเช่นเคยครับกบหากินซ้ำตาย Channel ครับมาแย่ไข่มดแดงครับ นี่ครับ อ่าพี่น้องเอ้ยเต็มเลยเด้นั่นเห็นมันมีแต่ไข่มดแดงนั่นเต็ม
ห้างหน่อยๆแต่ว่าไข่กองนะครับ
ห้างน้อยแต่ว่าคุณภาพครับ นะครับห้างน้อยแต่คุณภาพ
ไอ้วะ
พี่พี่ห้างครับพี่ เดี๋ยวไว้มั้งคุณ เอาขึ้นได้ก่อนเออ มีมากับลุงครับสองคน นี่ครับห้างมดแดงต้นเดียวครับ
ตอนนี้หากินของสูงนะครับมื้อนี้
เอาลงต่ำเอาลงไต่เอาลงไต่ลุง ห้างมมีดอกห้างหน่อย
บ่
เออเอาห้างใหญ่เลย
ห้างไหน
เนี่ยห้างใหญ่นั่นใหญ่นั่นก่อน
นี่บ่อ๋อ ขอนะ
อะไรครับ ว้า คนน่ะพี่น้อง อ๋อห้างเมื่อกี้นะมันขักคนเนอะนะ
เออ ถ่ายมาทัน
อู้เฮียเฮีย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาคำเอาข้างไว้ ต้องแง่สองคนนะครับแง่มดแดง แง่คนเดียวว่าได้เฮีย แง่มดแดงเนี่ยเลยเอาเอาเขามาอีก เออ นี่ครับ เห็นมั้เนาะ โอ้เฮีย โอ้ย อ๋อเลยนะ โอ้ยหมดกัดด้วยมาตัวนี้ โอ้ เงี้ยมันแดงเนี่ยได้กัดเจ้าของ เอามามาขอเงี้ยเอง เอา ปิดตากล้องด้วยเจ้า อ่านี่ครับมึงห้างต่ำๆทีนะ โอ้นี่ห้างหนึ่งเห็น มีอีกห้างหนึ่ง อ่าครับ เบิดบ่ เบิดบ่เหลือ อย่างตับ อันนี้เสี้ยนกบนะครับ เสี้ยนกบ นี่ไข่มดแดงครับ อันนี้ห้างต่ำห้างต่ำมึงห้างต่ำๆนี่ ห้างต่ำนี่ว่ามึงไกลๆกันเลยมั้ย มึงไกลๆ นี่เด้อห้างต่ำๆนี่สิสิตีลงเลย นี่เอาไหนวะ
โอ้หมดกัดนะครับ
บางพี่บางพี่
เดี๋ยว
มึง มึงไกลๆสิ นี่ พูดอ่ะ
โอ้
โอ้
โหค่อยๆโอ้ย
จับไปนะ อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
เบิดเบิด
เอา
เบิดแล้ว
ออกก่อน
ถอยถอยถอย ถอยถอยก่อน มีสุห้างเลยนะ เหลือเหลือเหลืออยู่สองห้างสามห้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ กัดหู
เอาไหมไหม เดี๋ยวสต็อปไปก่อน อ่านี่ครับหาเมืองมดมดแดงครับใคร เอาเงี้ยมาเมื่อกี้ นี่ครับ พี่น้องเอ้ย
อู้ได้ไหลนี่นะถ้วย
สุดยอด
เหมือนสี่เดือนแล้วว่าเอา
สุดยอดนะครับนะครับ
จากข้าง
ตัวใหญ่เลยนะครับนี่
ให้มัน
ฮอตนี่ครับ ไอเอเล่เลย เอาแป้งกันเอาแป้ง อ่านี่นะครับเป็นการ ไล่แม่มดแดงออกครับนี่ครับตะแคงให้มันออกไปครับ เห็นไหมครับ คือเขาตะแคงให้มันออกไปคือไปต้นไม้นี่ครับ หันไปทางอีก คืออันนี้มันบ่ตายนะครับถ้าเขาใส่น้ำมันจะตาย อ่าเห็นไหมครับมันไตออกไปแล้ว ว่ามันก็นี้ครับใส่แป้ง งาน นี่ครับมันจะไตออกจริงๆเราก็ตะแคงให้มันออก หาออกไปเบิดแล้วครับเดี๋ยวจะเหลือแต่ไข่นะครับ นี่ครับ ให้มันออกไป จริงๆมันก็กัดอยู่นะมันกัดผมนี่นะ เออมันไข่ครับไข่งามๆโฟกัสในกล่องเออ มานะ เดี๋ยวตะไคร่ แต่ว่าตอนนี้มดกัดหำนะครับ นี่ไข่งามๆนะครับ ยอด จวัดแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้ โอ้